สวัสดีครับทุกท่านนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายทำนานเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะถ้าพอดีทำตัวใหม่ขึ้นมาเล่นๆก็เลยอยากจะแบ่งปันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันว่ามันปืนแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างความละเอียดเอ่อความยาวแรงต่างมันลงตัวไหมยังไงบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ผมประกอบปืนส่วนใหญ่ก็จะทำอยู่ที่นี่นะครับ ทำมันท้ายอยู่ด้านหลังทำเสร็จแล้วก็ ก็จะมาลงที่นี่นะครับไปดูตัวปืนกัน เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวปืนนะครับมันก็จะมีอยู่สองแบบก่อนนะครับก็คือแบบสไลด์นะครับสไลด์ก็คือสไลด์ยังไงก็คือมันเลื่อน ลูดเอออันนั้นก็คือเป็นตัวนี้ที่เรียกว่าตัวสไลด์นะเลื่อนทำอะไรมันต้องเลื่อนทำไมเอ่อมันตายตัวอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่ายางพม่านะครับหนังรองตัวใหม่ทั้งหมดไม่ขาดนะครับหนังรองอย่างเงี้ยนะฮะสุดยอดแล้วนะครับแบกรับนี่ข้างข้างละข้างละสองเซนก็ได้แต่ว่าต้องขึ้นสองมือนะครับเขาไว้ล่าสัตว์ใหญ่กัน ทำได้ไม่มีหนังรองตัวนี้ไปไม่ได้นะครับยางแข็งอะไรก็ก็ติดเรื่องเอ่อเรื่องหนังรองขาดอยู่ดี ช่วงชักสำคัญมากๆนะครับชักยาวเท่าไหร่นะครับจะได้ส่งได้ลูกได้ไกลมากขึ้นความแรงก็จะรุนแรงได้มากขึ้นนะครับที่เห็น เอ่อแยกกันก็คือปืนหนังสติ๊กไม่ผิดกฎหมายนะครับพกพาได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ สไลด์ก็คือตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ตัวนี้ผมทำช่วงชักนี่ถือว่าถือว่ายาวสูงสุดแล้วณณตอนนี้นะครับก็คือทำอยู่ที่หนึ่งร้อยเลย ช่วงชักชุดนี้ปกติมันทำอยู่วันเจ็ดสิบช่วงชัก ก็โอเคเลยความแรงนี่โอ้สุดๆครับตัวดำนี่หมดคำที่จะพูดนะครับ <laughs> กระป๋อง เอ่อตรงแตกทะลุหมดแหละครับถ้าเป็นกระป๋องเบอร์ดี้นี่สามสี่กระป๋องทะลุหมดนะครับเรียงซ้อนเลยครับก็ทะลุนะฮะลูกที่ยิงได้ก็มีตั้งแต่ อืมไป เอาตัวนี้ไปยิงเหรอ <laughs> คือบอปืนพ้น ไหนก็บอกตัวนั้นไปยิงเลยนั่น ตัวนั้นเฮดเซตเราตัวสุดท้ายน่ะ ตัวนุ่นนุ่นสุดท้ายน่ะ แมนบอ เอาเอาจัดไปจัดไปก็จะไปออกล่าเขาตัวสั้นไปแล้วนะฮะ จริงๆก็มีอยู่ด้านนู้นอยู่นะครับโอเคเอาเท่านี้ละวันนี้เดี๋ยวมาดูตัวพูดเอ่อเอ่อตัวตัวชุดนี้ก่อนนะครับอย่างเงี้ยตัวสไลด์ แล้วก็ตัวธรรมดาอย่างนี้ตัวธรรมดานี่ก็ถือว่าขายดีนะครับแล้วก็ยังมีสองระบบเพิ่มเติมอะไรต่างไปดูกันวันนี้ผมจะพามาดูอะไรนะฮะโอ้ดีเจสุดยอดเลยไหนอ้ำไหวไหมโอ้ยไหวไหวสุดยอด <laughs> นะฮะลูกชาย อ่ะตัวปืนกลไกนะครับก็ก็แตกต่างชุดนี้ก็จะเป็นไกไกทาง ไกทางมันจะคู่กับตัวสไลด์สไลด์อย่างนี้ลูดลูดสไลด์เข้ามาแล้วก็ใส่ลูกแล้วก็ใส่ยางก่อนเสร็จแล้วเวลาเราจะ เราก็ถีบยางออกนะครับแสดงว่าแรงแรงมันเยอะมากนะครับไม่สามารถดึงยางอย่างเงี้ยดึงมือนึงแล้วมาก่อได้นะครับเพราะว่า ดึงไม่ไหวต้องขึ้นเหยียบเอาอย่างเดียวนะครับโอเคที่เห็นนี้ก็จะมีไม้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ประดู่นะครับที่เห็นนะครับ โอ้มาโฆษณาเลยตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะไปดูตัวปืนอะไรนะฮะสักตัวใหม่ให้ดู โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวปืนหน้าไม้นะครับถอดออกพอดีลูกค้าจะให้แปลงก็ไม้กับคู่ตัวดำนี่แหละ ตัวดำก็เป็นปืนหน้าไม้นะครับเอ่อต้องการสไลด์นี้ทำยังไม่เสร็จนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นไม้เท่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็เป็นประดู่ปืนยิงปลานะครับที่มาวันนี้นะครับ <laughs> นี่เลยตัวตัวนี้ตัวนี้นะฮะทำเล่นๆมันมีมันมีคุณลุงนะหรือว่าคุณปู่ก็ได้อายุก็น่าจะ น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละมั้ง ทำอะไรเล่นๆน้อยให้หน่อยให้ลุงหน่อยนะหนูนะฮะบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เบามากนะครับน้ำหนักอยู่ครึ่งกิโลนะครับก็ติดไกลเอ่อติดไกลโทษทีฮะติดไกลเครื่องวงกลม นะครับด้ามจับก็เป็นตัวน่าจะเป็นตัวพลาสติกธรรมดา ดีไซน์ตัวนี้ก็มาติดพอดีมีนานแล้วล่ะนะฮะ แล้วก็ใส่ช่วงชักก็ สั้นมากครับประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นี่ละมั้งนะฮะน้ำหนักเบามากยิงโอเคยิงมือเดียวเนี่ยผมจะยิงลองดูเป้าดูเป้าใหม่ที่ทำอยู่ ลูกปืนยิงได้หมดถ้าเป็นตัวไกเครื่องวงกลมแบบนี้นะครับยิงได้ทุกลูกนะครับถ้าเป็นไกถ่างจะยิง ได้แปดมิลถึงสิบหกมิลก็คือลูกแก้วที่เราดีดนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมยิงตัวสั้นแล้วกันวันนี้ แล้วก็ตัวยาวเดี๋ยวค่อยดูเอ่อบรรยากาศเวลาอีกทีนึงนะฮะ เออ ขอขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้จะเป็นไงบ้างปืนทำเสร็จแล้วก็อ่ะ อยากจะแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ น่าจะประมาณนี้โอเคเห็นแล้วนะ ตัวปืนเน้นเอ่อ เน้นเอ่อเรื่องออเดอร์นะครับไม่แน่ใจว่าจะมีไหมน่าจะทำได้อยู่นะครับก็เลยทำเล่นๆไป ราคาก็ไม่แน่ใจว่าจะสักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ถึงพันหรอกมั้งนะครับ เอาไปทำให้คุณลุงแกก็อยากเอ่ออยากออกกำลังกายอยากอยากมีเพื่อน อยากมีไม่มีเพื่อนคุยก็เอาตัวปืนก็ยังดีนะครับตัวนี้ก็คือดีผมว่ามันมันเบาดีมันเบาแล้วก็เหมือนแล้วก็เราผมไม่แน่ใจว่าเห็นเห็นนะ ประมาณนี้นะฮะ ผมจะจะลองยิงมือเดียว <laughs> เอาลองจะลองถูกไหมนะ นะครับ ไม่โดนเดี๋ยวนะลงล่างเดี๋ยวมันจะเล็งขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ กะยังไม่ถูก ปกติแล้วเวลาเล็งเนี่ยผมจะเล็งจากเอ่อเล็งจากศูนย์ด้านข้างอย่างเงี้ยสันสันข้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆปืนนะครับถ้าเราเล็งจากบนนี่ลูกปืนมันจะข้ามหัว ผมก็เลยกะประมาณนี้แล้วกันนะครับจะลองเล็งขึ้นไปหน่อยนึง โอเคนะฮะได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ลงล่างไปหน่อยนึงก็เลยกะผิดไป เพราะว่าเราเล็งเล็งตรงเลยไม่ได้นะครับเอ่อเพราะว่าอะไรมันอ้าย ยางผมมัดตึงมากแล้วคุณลุงจะขึ้นได้ไหมนะครับใส่ลูกดินเข้าไปนะครับเนี่ยฮะ นะครับปืน เพราะว่าเราเล็งจากนี้ลงไปปุ๊บลูกปืนจะข้ามหัวหน่อยแต่ว่าไกลๆก็ถือว่าถือว่าพอดีนะครับ ครับเอาซ้ำเลย นะครับตกล่างจะจับกล้องห้ามจับครับเพราะถ่ายอยู่ ไปไหนแล้วฮะ อย่าโดนอย่าโดนนะเดี๋ยวกล้องมาลายเออโอเค ลงตะล่างอย่างเดียวเลยนะครับสงสัยจะลงจากช่วงล่าง <laughs> ปืนสั้นไม่ว่ากันนะครับ นี่ เล็งขึ้นมาแล้วนะฮะ อย่างแรกมันก็เป็นผัวใครเมียมันนะครับก็คือเราก็ยิงบ่อยๆเราจะรู้เองว่าปืนตัวนี้มันจะไปประมาณไหนนะครับยิงไกลประมาณไหนดีนะครับ ยิงไกลแล้วลูกปืนจะตกไหมอะไรประมาณนี้นะฮะเหมือนที่ผมกล่าวก็คือ เพราะว่ามันไม่ได้เล็งตรงมาเล็งจากนี้มันก็เลย ก็เลยกะต่ำไปโอเค ถูกไหมนี่ ช้าหน่อยเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ทำเล่นๆนะครับก็เลยมาถ่ายทำให้ดูเดี๋ยวจะเล่นเล่นตัวตัวแรงๆให้ดูนะครับนี่เป็นตัวสั้นเบาดี อ่าคนเฒ่าคนแก่คนผู้สูงอายุอะไรต่างๆนะครับไว้ออกกำลังกายไว้ฝึกสมาธินะฮะ เดี๋ยวผมลองเล็งแบบเล็งเหมือนปืนธรรมดาดูจะถูกไปนะครับ อันนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่บังกัน มันเล็งมันก็เหมือนกับที่เราเล็งปืนเลยแหละครับเอ่อเหมือนปืนที่มันมี ปืนแจ๊สปืนอะไรต่างอย่างเงี้ยนะฮะเล็งตามรางออกไปเรื่อยๆตัวนี้ก็เหมือนกันมันเล็งด้านบนไม่ได้ก็เล็งด้านข้างด้านข้างก็มีรางเหมือนกันมันก็เหมือนกันเอากลมๆอย่างเงี้ยนะครับลองดู ดูมันสั้นนะครับ เดี๋ยวไปเล่นตัวตัวแรงๆกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ลูกแก้วสิบหกมิลไม่มีเสียดายหมดนะครับเหลือแต่ลูกดินอย่างเดียวเลย โอ้ กะไม่ถูก โอเคเดี๋ยวไปดูตัวปืนตัวนี้กัน อันนี้ตัวสั้น <laughs> นะครับ น่าจะยังไม่มีจำหน่ายนะครับทำพอดีทำให้ให้ลุงแกเอาไว้เอ่อเล่นๆขำๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูตัวปืนตัวใหญ่ดีกว่านะครับมันจะเล็งง่ายกว่า ตัวไหนดี ตัวนี้ลองดู นะครับ ตัวนี้คือตัวมาตรฐานนะครับที่ทำจำหน่ายอยู่นะครับราคาเป็นยังไงบ้างก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ชุดนี้มีแถมยางอะไรนะครับมีแถมลูกดินหนึ่งร้อยนัดนะครับขึ้นยางนะครับขึ้นไกลก่อนเด้อดึงปุ๊บนะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็จับกับตัวมือเงี้ยดึงขึ้นมาเกาะ ดึงมาเกาะ ยางที่ผมใส่ ก็คือถือว่าตึงนะครับใส่ไปเลยนะครับลูกค้าเอ๊ะมันตึงเกินก็หย่อนยางเข้ามาเอานะฮะ โอเคไปต่อดีกว่า สงสัยจะถนัดอันยาวๆมากกว่า <laughs> เอางี้แหละฮะสิบเมตรนะครับไม่ได้ไกลเลยนะครับก็พอเท่านี้แล้วโอเคแล้วแหละนะครับ ตัวมือบังนะฮะประมาณนี้ผมหลบให้หน่อยนึง ครับ เอ่อน้ำเสียงก็จะต่างกัน นะครับ อามช่วยกดผ่านหน่อยเออเก่งมากครับ ดึงเกาะ สายได้เลยแนะนำนะครับลูกดินนะครับเอ่อลูกดินไม่มีใช้ลูกอะไรได้บ้างก็ลูกเหล็กก็ได้สิบมิลจะดีนะครับสิบกับแปดมิลสิบมิลซื้อที่ไหนก็ซื้อทางเน็ตเอา Shopee Lazada ร้านจักรยานมีแค่แปดมิลนะครับ มันก็ถูกแล้วบอกคุณมันยาวเนาะมันเล็งง่ายเนาะครับตอนนี้โอเคตัวนี้ผ่านไปนะครับเพราะว่ายิงนี้มันใกล้อยู่แล้ว เอาตัวไหนเล่นดีมันที่แปลกๆดี เชิบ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  เพลงอะไรนะ โอเค ดีเจให้มีดีเจด้วยลูกชายนะครับทำงานไปแกก็ชอบมานั่งเล่นนะฮะชอบฝึกให้แกให้ให้คุ้นเคยกับงานไม้ไม่อยากให้แกกลัวเอ่อตัวนี้เป็นตัวสไลด์นะครับ กล้องมันอาจจะมืดหน่อยแล้วกันโอเคเดี๋ยวลองลงล่างก่อน อย่างเงี้ยฮะดูแลรักษาก็ใช้น้ำมันช่วยมันหน่อยช่วงช่วงมันรูดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งลองดูนะครับ ลองดูลูกเหล็กผมเอาลูกเหล็กแล้วกันนะครับใส่นี่นะครับ แล้วก็กอดที่นี่ ขึ้นยางนะครับช่วงนี้ผมทำ safe สองชั้นนะครับมี safe ตรงนี้กันลั่นนะครับแล้วก็มี safe ตรงสปริง นะครับเอ่อเดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดีต้องติดกล้องช่วยนะครับลงกับพื้นเหยียบโอ้ยสูงเกิน ผมทำชักไว้หนึ่งร้อยนะครับมันก็เลยจะสูงตามตามนะครับเสร็จแล้วนะครับไปไปดูกัน เป็นยังไงบ้างนะครับระยะนี้ ไม่มีกล้องนะผมรู้เล็งผมก็ลืมไปนะครับไม่ได้ติดกะเอาโล่งๆเลยนะฮะ ไปทางไหนเราบัดนี้ ต้องไล่กล้องเอานะครับบ่มีกล้องเลย เดี๋ยวได้ ไม่งั้นต้องยิงใส่ต้นไม้ยิงใส่กล่องดูนะครับถึงจะรู้ว่ามันไปทางไหน เหมือนเห็นลูกกระสุนมันจะขึ้นบน เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวถ้าขึ้นบนผมจะลงเอ่อเล็งดูล่างๆยิงไม่ถูกนี้อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า คือ มันเป็นกลมๆเนี่ยผมเล็งจากนี้ <laughs> แล้วก็กาดแถวเนี้ยนะครับเอ่อยังไม่รู้วิถีตัวนี้มันไปยังไงบ้างนะครับ โอเคมันจะเล็งลงต่ำลงมาหน่อยนะครับ โอ้ <laughs> เด้ง ดูแล้วฮะลูกกระเด้งไปนู่นเลยครับรู้แล้วมันมันขึ้นบนอยู่ประมาณนี้ข้างบน นะอยู่ประมาณนี้เมื่อกี้ผมเล็งต่ำไปโอเค แรงเกินนะครับลูกเหล็กเขาด้วยนะครับมีคนแก่ก็นอนทางเก้าสิบองศาข้างๆ เอ๊หาเบอร์ดี้ที่ไหนได้ เหลือแต่ตัวแรงเดี๋ยวตัวแรงผมจะ test ให้ดูโอเคเดี๋ยวผม stop ก่อนนะครับผมจะหันกล้องมาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้ดู ไปโอเคนะฮะ เอ่อสามกระป๋องลองดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเอ่อลูกที่ผมใช้ผมจะจะลองใช้เป็นลูกเหล็กสิบมิลนะครับถ้าจะให้เล็กแล้วก็ทะลุได้ไวดีกว่านี้ก็คือใช้แปดมิลจะคมกว่านะครับ แต่ว่าความแม่นแรงต่างนะครับผมว่าไปสู้สิบมิลไม่ได้นะครับ อ้ามทำอะไรน่ะ บอกโหเอาเพลงก่อนเปิดเพลงเมื่อกี้ก่อน เราจะดูการ์ตูนแล้วนะฮะเอาวานไปโอเค เอาเสียงลงก่อนงั้น
พ่อเดี๋ยวเข้าดูการ์ตูนเหรอ
เออพ่อถ่ายทำอยู่ เขาจะดูการ์ตูนเนาะเด็กเนาะ โอเควานไปเท่านี้แหละเดี๋ยวจะเทสตัวนี้ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะขอขึ้นลำก่อนนะครับแล้วก็จะตั้งกล้องว่า คงยิงถูกอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับจะดูความแรงนะครับ ยิงถูกนี่นะครับสามสิบ สามสิบเมตรลูกยังวิ่งตรงอยู่เลยนะครับปืนตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะยิงอยู่ เดี๋ยวถอยหลังมาหน่อยนึงก็ได้นะ ไปดูว่าปืนสไลด์เป็นยังไงบ้างนะครับที่สำคัญต้องมี safe เด้อนะครับ อันตรายมากเพราะว่าแรงขนาดนี้ถ้ามันลูดกลับนี่นะครับโอ้ แต่ตัวนี้มันทำไม่ต้องกลัวนะครับเอ่อมั่นใจนะครับอันนี้ว่าติดกล้องข้างหลัง ตัวนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นปืนของลูกค้าเป็นตัวเอ่อปืนหน้าไม้นะครับ เขาโละทิ้ง ขึ้นด้วยมือไม่ได้นะครับไหลหลุดนะครับเป็นนักแม่นปืนด้วยนะครับก็เลยวานแบบ โอเคเห็นภาพไหมครับความแข็งมัน ถ้าถ้าเราทำช่วงชักสูงสูงเนี่ยนะครับผลเสียก็คือเรื่องเรื่องการเหยียบเนี่ยมันจะสูงตามชักหนึ่งร้อยเนี่ยสูงเท่านี้ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับมันก็จะประมาณหัวเข่ามันก็ไม่ได้ลำบากนะถ้ามันถ้ามันอันนี้หน่อยแล้วก็เราก็ต่ำๆอย่างนี้ก็ได้มันมันก็จะขึ้นง่ายเห็นไหมฮะโอเคเอาเท่านี้แล้วกันนะครับ ขึ้นลูกเลยนะครับ นะครับ สุดๆครับความแรงนี่ปะ น่าจะพอเห็นอยู่แหละนะผมยิงประมาณนี้ จะดังนะฮะ ตามก้มลงแล้วก้มลงก่อน ก้มต่ำๆ โอเค
โอ้ยพ่อลำคาญ
ไม่รู้โดนยังไงผมดูไม่ทันครับไปดูกันครับ คลิปนี้นานยัง <laughs> เล่นอะไรไม่รู้อยู่คนเดียว นะครับ ไม่รู้โดนตัวไหนมั่งยังไงมั่งก็ไม่ทราบครับ มาดูกัน น่าจะโดนบินบินนะครับน่าจะไม่โดนนะผมยิงน่าจะโดนเฉียงเฉียง นะครับ น่าจะโดนเฉียงเฉียงออกนะครับเพราะว่าเอ่อ ตัวนี้มันดันกันโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องความแรงเดี๋ยวผม นะครับยิงโดนโดนโดนเฉียงไปนะครับ โดนไม่เต็มเพราะฟังจากเสียงเรามันไม่มันไม่กระเด็นไปตรงๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคลิปเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เด็กเขาทำความสะอาดด้านหลังตรงที่เป้าที่เคยยิงก่อนนะครับตรงนี้ เอาตรงมุมต้นไม้ออกก่อนเดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้ดูนะครับว่ามันปืนแต่ละตัวชัดๆกันอยู่ประมาณสักสี่ห้าวันนะครับก็คงจะมีอะไรเข้ามาโชว์บ้างชุดนี้คงส่งพรุ่งนี้นะครับวันนี้ทำ ทำเมื่อวานกับวันนี้ทำคนเดียวนะครับทำเสร็จหมดละ รอส่งทั้งหมดเลยชุดนี้นะครับแล้วก็ตัวสั้นก็จะให้คุณลุงแก เอาฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับอาจจะรีๆดูแล้วกันว่าตัวไหนมันมีประโยชน์นะครับก็ทำตัวมินิเล่นๆนะครับถ้าเกิดสนใจก็ทักเข้ามา ราคาก็คงทำได้สักตัวหนึ่งตัวนี้นะครับไม่เกินพันหรอกนะครับ ทำไว้ให้ผู้สูงอายุมันเบาดีไล่หมาไล่แมวนะครับไม่ได้ไปล่าอะไรเลยนะครับแกบอกว่าไม่ได้ไปหรอก ก็เดี๋ยวให้ลูกแก้วไปนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามด้วยน้องใหม่นะครับแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับนะฮะ ลืมบอกราคานะครับ ตัวตัวอย่างเงี้ยนะฮะราคาอยู่ที่พันเก้านะครับ ตัวสั้นทั้งหมดเนี่ยพันไดสั้นนะครับ ส่วนตัวตัวสไลด์เนี่ย สไลด์อยู่ที่สองพันเก้าจะเป็นตัวสั้นอย่างนั้น ถ้าตัวยาวๆสไลด์เนี่ยด้ามมันจะเป็นอย่างนี้แหละยาวๆอย่างเงี้ยครับสไลด์ยาวๆอะไรต่างๆอยู่ที่ประมาณสามพันเก้านะครับ ราคานี้ยังไม่มีกล้องนะครับแยกต่างหากไม่ติดไม่เอ่อเลเซอร์อะไรต่างๆแยกกัน อยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงชักอยากได้เท่าไหร่บอกผมนะครับ จะเอาร้อยยี่ก็ได้ถ้าเกิดท่านสูงแล้วก็เหยียบได้ พยายามเหยียบเอาก็เอียงนอนหน่อยร้อยยี่ก็ทำได้นะ ก็ใส่ยางแทงเองที่นี่นะครับ ผมทำเองหมดนะครับ แต่ก็คิดค้นเองนะครับทำที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว มัดยางอะไรต่างๆเนี่ยยางที่นี่ก็จะแทงที่นี่นะครับ แล้วก็เหลือสต็อกอยู่ในบ้านตัวยางไม่ได้เอามาไว้ที่นี่เพราะว่ามันสังสีมันร้อนเดี๋ยวยางจะผุพังเอา ไว้จำนวนหนึ่งหมดแล้วก็ไปเอา ก็จะทำที่นี่ตัวมัดวงมัดยางแทงยางอุปกรณ์ลูกปงลูกปืนนะครับ ประกอบที่นี่นะครับบ้านๆอย่างนี้แหละนะครับทำเป็นครอบครัวนะครับ ก็ มันปลอดโปร่งดีบรรยากาศก็จะเป็นนานะครับ มีแต่นานะครับ แถวด้านซ้ายด้านขวาต่างๆนี่ก็จะทำนาพรุ่งนี้ก็จะเริ่มลุยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับผมนะฮะ